ครับสวัสดีจ้า นะฮะน้าชัยนำสิ่งดีๆมาให้นะฮะอ่าต่อจาก อ่าเผือกนาเผือกที่แปลงอ่าชุดที่แล้วนะฮะก็เป็นอ่ากำลังจะได้ตัดแล้วก็ได้ขุดว่างั้นเถอะเอาไปส่งตลาดได้นะฮะอ่าก็จะเป็นกอมีไข่แล้วนะฮะมีหัวเป็นหัวเผือกแล้วนะฮะวันนี้เรามาดูกันครับว่า อ่าปลูกอย่างไรนะฮะเผือกที่เห็นเมื่อกี้นะฮะก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะอ่าก็จะเป็นอย่างนี้ด้วยการปลูกไปธรรมดานี่แหละนะฮะ อ่าด้วยการไถ นะฮะ ไถตีดินให้ละเอียดนะฮะอ่าหรือไม่มีน้ำเราก็เอาอ่าอย่าเพิ่งไปปล่อยน้ำมันนะฮะอ่าเหมือนเราปลูกพริกนั่นแหละฮะ เหมือนธรรมดานะฮะแต่นี่หน้าคืบเดียวนะฮะคืบเดียว คืบต้นคืบต้นคืบต้นเอาต้นมาปลูกนะฮะ อ่าก็ใช้เวลาพอมันรัดเสร็จปุ๊บก็ กบโคนน่าจะเป็นมีอาวุธนะฮะ ไถกลบ พอกบเสร็จก็ปล่อยน้ำไงฮะเห็นไหมฮะแล้วก็ใส่ปุ๋ยแล้วก็กบนะฮะ อ่าแล้วก็ปล่อยน้ำพอปล่อยน้ำเสร็จปุ๊บมาอ่าก็จะกลายเป็น อ่า เผือกในนานั่นเอง นะฮะ นี่ก็น่าใช้เวลาไม่กี่วันนะฮะประมาณนี้นะฮะเผือกมาอายุสั้นนะฮะมันไม่มันไม่ไม่นานจนชนิดว่าเป็นปีหรอกฮะมันก็จะอยู่ที่ประมาณสองเดือนสามเดือนนะฮะสี่เดือนนะฮะเดือนแล้วแต่อ่าเราจะเอาไว้หัว นะฮะถ้าหัวเดี๋ยวไว้นานนะฮะราคาไม่ดีเราก็ปล่อยไว้ก่อนยุบดอยเราก็ขุดหัวไปเฉยๆแล้วก็ขุดไข่ไปอะไรประมาณนั้นนะฮะไข่เผือกนะฮะเอาไปขายอีกสองชั้นเลย นะฮะแต่ถ้าว่า เอาต้นมันเนี่ย เอาไปขายเป็นต้นเนี่ยแกงส้มได้อีกเนี่ย ตลาดเขาก็ต้องการอยู่ฮะต้นเผือกนะทุกอย่างขายได้หมดเลยนะนะฮะหัวเผือก นี่คืออีกหนึ่งแปลงนะฮะเป็นสิ่งที่ดีที่เราจะมอบให้กันและกันในโครงการ ปลูกพืชนอกฤดูของคุณพ่อดอกเตอร์ปรีชาไข่แก้วนะฮะ สนับสนุนโดยพรรคมิติใหม่นะฮะนำภาพโดยน้าชัยนะฮะมอบในสิ่งที่ดีให้กับทุกท่านเป็นหนทางเลือกในการทำนาเผือก นะฮะ ไม่ใช่นาดอนนะฮะ เห็นไหมฮะปลูกได้ทุกพื้นที่ฮะอีกหนึ่งพืชครับ ที่เรามานำเสนอให้กับทุกท่านมอบสิ่งที่ดีๆให้กับทุกท่านในวันนี้ครับ สวัสดีครับนาเผือกจ้า